สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาวันนี้ครับผมกาลีน่าก็แบบมีสกินปลีกย่อยนิดหน่อยมารีดเงินเรานะครับผม นั่นคือสกินของ Divine Messenger Toro ครับผม Messenger ด้านมืดเหรอแบบคนส่งจดหมายอะไรว่าไปนะ โอเค กิจกรรมมันง่ายๆเลยราคาเต็มคือ 910 ครับผม แล้วก็ลดได้สูงสุดถึง 99% เพราะฉะนั้นเหลือแค่ 9 คูปองเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ กิจกรรมคือมันสุ่มส่วนลด 3 ครั้งนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเดี๋ยวผมขอแนะนำกิจกรรมอันหนึ่งก่อนนะครับผม อันนี้ผมบอกเลยนะ พลาดแล้วผมไม่แน่ใจว่าพลาดเลยหรือเปล่า แต่ถึงจะกว่าจะเอากลับมานานครับผม ROV Collab SNK นะครับผมเก็บไว้เถอะครับผมนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูด้วยคลิปนี้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ซื้ออีกหรือเปล่านะครับผมนั่นคือสกินของ Maple Frost ryoma นะครับผม แล้วก็ Charlotte Hexward ของเรานะครับผมอ่ะก็ 2 อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อแบบที่ถูกที่สุดนะ ใครที่เอา 1 สกินนะครับผม แพ็คนี้เลย 734 บาทนะครับผมได้ 925 คูปอง แต่ถ้าใครมีบัตรลด rank นะครับผมไอตรงรางวัลของ rank อะครับ มันจะมีบัตรลดสกิน 100 มาใช้ได้ครับ คูปองมันก็จะเหลือ 790 คูปองครับ มันก็จะตรงแพ็คร้านอยู่ที่ 633 บาท 805 คูปองนะครับผม แต่สำหรับใครที่เอา 2 สกินและคุ้มที่สุด ทางที่คุ้มที่สุดคือบัตรลดซีซั่นที่แล้วคุณต้องซื้อแล้วสกินหนึ่งบัตรลดซีซั่นนี้ซื้ออีกสกินหนึ่งนะครับ ก็จะตรงแค่ 633 บาท แต่ว่าถ้าวันนี้ไอ้ 5 วันนี้นะครับผม ถ้าคุณอยากเอา 2 สกินนะ มันจะใช้อยู่ทั้งหมด 1,629 คูปองนะครับ มันไม่มีแพ็คร้านทุกคน ผมเปิดแพ็คใหม่แค่ 5 วันนี้คือ 1,310 บาทนะครับผม ได้กี่คูปองไม่รู้ ซึ่งมันเหมาได้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวขึ้นให้ 1,670 คูปองนะ ก็คือแพ็คนี้ไปแล้วคูปองยังเหลือด้วย แต่สำหรับใครที่อยากเอาคุ้ม value added สุดๆ นะครับผม นั่นคือก่อนวันที่ 29 นะ มาเติมแพ็ค 2,568 บาทนะครับผม ได้ 3,285 คูปอง แพ็คนี้คือจะไปเปิดไอตัวโบนัสรับคูปองได้ด้วยนะ อันนี้จบแบบจบจริง อันนี้คือโอเคเลยนะครับผม ใครที่พอมีกำลังก็คือขอแพ็คสุดท้ายนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปซื้อให้ดูนะครับผม เนี่ย ถ้ากดซื้อเลยครับ มัน 890 นะครับผม แต่ว่าการที่จะซื้อให้ถูกที่สุดที่แบบ ไอแพ็ค 1,310 บาทเมื่อกี้ได้นะครับผม คุณต้องมาหารูดมาหาตรงนี้ก่อนนะ นี่บัตรแพ็คสุดคุ้มนะครับ กดซื้อไปนะ ซื้อไปแล้วไม่เปิดเนี่ยเลยนะ ซื้อไปตรงนี้ 249 ก่อนนะครับ เปิดไป โอเค คราวนี้หลังจากเปิดครับ สกินมันจะลดจาก 890 เหลือ 690 นะ แล้วค่อยๆกดซื้อทีละ 1 สกินนะจ๊ะ นี่อย่าลืมใช้ด้วยนะครับผม ปิ๊งครับผม สวยงามจ้า นะครับผม โอเค อันที่หนึ่ง อันที่สองไปซื้อลูบูนะฮาเลยนะ โอเค นี่ ก็ชาลอตตอนนี้ก็ผมบอกได้เลยว่า meta offlane นะครับผม Pro League เล่นกันให้หึมห้ำนะครับผม มีเก็บไว้เถอะครับ เลิศนะ โอ้โห อ่ะ เปิดตัวไปแล้ว2 skin นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของโตโร่นะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแบบรีวิวภาพรวมของหน้าไอเทมก่อน เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ โอเคไป เราตัดไปรีวิวกิจกรรมของโตโร่เลย ไปครับ เราไปดูกิจกรรมของโตโร่กันนะ ใช่โตโร่ไหม แล้วผมไปหาไอตัว skin แล้วมันไม่ ผมไม่เจอ tag นะ อาจจะต้องได้ก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นอะไรครับ กิจกรรมครับอยู่ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม เอ้ย 10 กันยาทำไมผมแบบติดกรกฎาวะ โอเค กดรับส่วนลดเพิ่ม 3 ครั้งนะครับ สูงสุดลดได้มากสุดคือ 99 คูปองนะครับผม หรือจะกดซื้อ skin โดยไม่จำเป็นต้องกด 3 ครั้งก็ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์ครับผม ครั้งที่ 1 เขาบอกว่าจะลดเฉลี่ยอยู่ประมาณ 25 ครั้งที่ 2 42 ครั้งที่ 3 59 ในความเป็นจริงนะครับผม คือ ID หลักผมเนี่ยกดมาหลายต่อหลายครั้งกิจกรรมแบบนี้ส่วนใหญ่มากๆ ไม่เกิน 45% สักครั้งครับ ไป เดี๋ยววันนี้เราเริ่มด้วย 16430 นะ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ไปเลยสุ่มส่วนลดครับ เนี่ย 25 ตามค่าเฉลี่ยนะ อันที่2ก็สัก 30อะดูทรงแล้วนะ เฮ้ย มีทรง ได้เล่นได้รู้ครับผม 55 นี่ผมโคตร happy นะ ไป 135 คือแปลว่า ค่าที่มันลดเนี่ยครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 9 คูปองนะครับผม 9 คูปองบวกกับ 318 ตรงนี้ โอ้ 327 สบายมากนะ ซื้อไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้ามันจะตรงแพ็คร้านนะ ผมว่าก็ไม่น่าจะเกิน 485 บาทนะครับผม 620 คูปองนะ ก็คือเอาคูปองไปลดก่อนนะ ได้เยอะก็ค่อยซื้อนะครับผม ได้น้อยจะกดตั้งแต่แรกทำไม ถ้าจะเริ่มสุ่มก็คือต้องพร้อมซื้อนะ ไม่อยากแบบให้เสียคูปองฟรีๆนะครับผม ยินดีด้วยกอฟอคุณได้รับโตโร่ Divine Messenger จ้า ไป เดี๋ยวไปรับ skin กันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ทุกคนผมให้ดูอะไรนะ ไอ้ skin โตโร่เนี่ย มันยังไม่เข้ามาในหน้านี้เลยเว้ยทุกคน แล้วก็ไม่แน่ใจเลยว่า แล้วมันจะส่งมาทางจดหมายถูกไหม โอเค มาเรามากดรับ skin โตโร่นะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็น tag ไหนเว้ย โอ้โห กระโดดบึ้มบั้มบึ้มบั้มยังไง โอ้โห พื้นแตก ผมบอกเลยพื้นแตกครับผมเหวี่ยงค้อนไปบ้งบ้างครับผม ผมอยากให้เป็นลัมเบอร์มาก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 นะ โห ไม่เพลงตุ่งตุ่ง โอ้โห ไปตรุษจีนแล้วกู โอ้ย มีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะ เฮ้ย มันคือ ultimate เหรอ มีท่าวาร์ปนี่ฮาเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่า skin ล่าสุดของ RoV คือตัวอะไรก็มาส่องโปรไฟล์ผมได้นะ ก็ไล่ตามหาตาม top skin นะ โอเค นี่ โอ้โห ใหญ่ บอกเลยว่าใหญ่ แล้วค้อนมีสายฟ้าเปรี้ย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 นะครับผม โอเค ขอดูเป็นรูปภาพนะ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะ หลอนๆนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าเป็นโมเดลก็เท่นะ ผมชอบโมเดลนี้นะครับผม ไปดูรีวิวกันเลย มาแล้วนะครับผม แท็กมันก็คือ P T อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาเต็ม 910 เดี๋ยวถ้าทรงนี้ก็อนาคตก็วนมาขายนะ โอเค อ่ะ ไปดูความสวยงาม แต่ไอแท็กเนี้ย อันอื่นอย่างนาตาย่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สวยเวอร์วังนะครับผม ถ้าแท็กนี้คือไม่มีท่าวาร์ปนะ ดูให้เลย เฮ้ย อีหยังวะ เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ซื้อ910 มีท่าวาร์ปอย่างงี้ซื้อนะ จบ โอ้โห ทุบเปียงปองปังนะครับผม โอ้โห มีท่าวาร์ปโอ้โห นี่เป็นการเหวี่ยงครับ เป็นแบบเสียงลมบุบวับบุบวับนะครับผม แล้วก็มีสายฟ้าแบบแป๊บแป๊บแป๊บแปรปรวนทันใด อังกอร์นะครับผม ไป นี่ท่าแดชนะครับผม นี่ อยู่ๆเขาก็งอกครับผม เขาก็เรืองแสงแล้วก็ขวิดนะ ไปเดี๋ยวดูจังหวะเท knock up ดีกว่า อือ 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 อือเอาให้ลอยครับผม เอาให้ลอยครับผม ไปตุ่ม โอเค อ่ะท่าสองครับ เบ่งกล้าม โอ้โห หน้าจอสั่นนะทุกคน ตึงอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ได้ feeling ได้ feeling ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปกติจอจะสั่นมา อ่ะ ไปดูท่ากระทืบครับ บัง โอ้โห โอ้โห ใจป้อมนี่แบบ เดือดเดือด โอ้โห ก็เป็นเจ้าของกันได้แล้วนะวันนี้ ผมว่าเขาทำมาดีนะ โอ้โห เดือด เดือด เดือดเอาเรื่องมีท่าวาร์ปแถมหนึ่งทีด้วยนะ โอ้โห มัน318คูปองมันมีท่าวาร์ปได้ไงวะ โอ้ มาเอาเงินชัดๆนะครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โห ทำไมไม่เป็นลัมเบอร์ ผมชอบเล่นลัมเบอร์มากกว่า แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องหัดเล่นแล้วแหละ ผมว่านะ ถ้า skin มาอย่างนี้ก็ต้องมีแล้วแหละ โอ้โห อ่ะถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากแพ็คชาลอตด้วยแล้วก็ตัวนี้ไม่แพงนะหรือว่าจัดแบบ เกินๆมาก็คือไอ้แพ็คได้เติมเงินน่ะโอ้โหได้ตัวนี้ได้ชาลอตได้นู่นได้นี่กิจกรรมที่คุ้มๆก็ดูกันที่ช่องนี้นะครับผมจะ 25,000 Subscriber นะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะดันไม่ถึงเลยนะคลิปนี้ขอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
25,000 Subscriber นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย